มันก็สุด
ใครเหมือนกันเหมือนเดิมอะเหมือนเดิมอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Mr.aotza Gamer
Mr.aotza Gamer ก็เป็น EP ที่1นะ
ไม่มีอะไรมาก
2 ก็ไม่มีอะไรมาก
ที่เจอที่โซเชียลกับยอง อันนี้เกมที่เขาฮิตกันมากเราต้องเล่นกันมั่ง
ก็ จะมา แข่งใครขำก่อนคนนั้นแพ้นะคะ ก็ เริ่มเลยไหม
ห้ามเห็นฟันนะห้ามเห็นฟันห้ามพูด
เริ่ม โอเค เริ่ม
เอาเห็นฟันไป
เห็นแล้วออกมาเลย คุณปอมาตั้งตรงนี้ครับ เอ๊ะ
แน่แน่บอมบอมบอมแน่แน่
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว ตึ๊ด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  ชนะ
คุณบอมชนะค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ